ค่ะคุณธีรวัฒน์และคุณกุลธิดาคะรอบนี้เป็นการอภิปรายทั่วไปก่อนนะคะยังไม่ไว้วางใจค่ะซึ่งก็ทางฝ่ายค้านให้เหตุผลนะคะว่ารัฐบาลนั้นทำงานมาแล้วหกเดือนค่ะยังไม่เห็นทำตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาแล้วก็ให้ไว้กับประชาชนต้องตรวจการบ้านหน่อยละค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ฤกษ์แล้วค่ะรวมกันหกพรรคนะคะนำโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะนำรายชื่อสสมายื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองของรัฐธรรมนูญต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะโดยให้เหตุผลนะคะว่าคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้บริหารราชการแผ่นดินมาเป็นเวลากว่าหกเดือนแล้วแต่มิได้ดำเนินการหรือปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนมองว่าไม่จริงใจไม่ตั้งใจเพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายที่ได้ให้ไว้ต่อรัฐสภาขาดประสิทธิภาพหรือความชัดเจนแน่นอนยังไม่ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายหรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมและนโยบายเร่งด่วนสวนทางกับความเป็นจริงการแก้ไขปัญหาหนี้สินในภาคเกษตรภาคธุรกิจภาคประชาชนการแก้ไขปัญหาความเห็นที่ต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญรวมทั้งการฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งมีประสิทธิภาพโปร่งใสนั้นลดลงนะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับจากนานาชาติล้วนแต่ขาดยุทธศาสตร์และการปฏิบัติที่ตรงเป้าหมายยังปล่อยปละละเลยให้มีผู้มีอิทธิพลเอารัดเอาเปรียบประชาชนเกิดการคอร์รัปชันเชิงนโยบายมีการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมทำลายหลักความเสมอภาคเท่าเทียมทางกฎหมายก็เลยเชื่อค่ะว่าถ้าปล่อยปละละเลยให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไปจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นฟูสภาวะทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมตามที่พี่น้องประชาชนคาดหวังเอาไว้ดังนั้นในการอภิปรายในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตรวจการบ้านครั้งสำคัญค่ะแล้วก็ปฏิเสธที่จะเปิดเผยนะคะว่าในการอภิปรายในครั้งนี้จะมีเรื่องพาดพิงถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ค่ะไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
เมื่อเราเห็นว่า หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินนโยบายของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวังเราก็หวังว่าการอภิปรายในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้นะครับ การเกิดการเปลี่ยนแปลงในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับอย่างมีความนัยสำคัญหลังจากนี้เพื่อไม่ให้ประเทศเสียโอกาสนะครับก็ต้องถือว่าเป็นการตรวจสอบ นะครับการทำงานของรัฐบาลในฐานะฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาครับ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลยังยืนยันด้วยค่ะว่าการอภิปรายทั่วไปในครั้งนี้นั้นไม่ได้มีผลต่อการต่อสู้คดียุบพรรคค่ะโดยขณะนี้ในส่วนของก้าวไกลนั้นตั้งทีมกฎหมายสู้คดีอย่างเต็มที่และทำงานทุกวันให้ดีที่สุดพร้อมทั้งมองว่าการที่กกต.เสนอยุบพรรคการเมืองถือว่าเป็นบทเรียนของสังคมไทยซึ่งมองว่าไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมีแต่จะแย่ลงค่ะ
พรรคมีหน้าที่ผู้บริหารพรรคมีหน้าที่ที่จะต้องเตรียมนะครับทุกทางออกให้กับสมาชิกคือถ้าเรายังยอมรับวิธีการทำงานการเมืองแบบนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เป็นปัญหาของพรรคก้าวไกลเป็นปัญหาของวิธีการการเมืองแบบเดิมๆซึ่งควรจะหมดไปได้แล้วรวมถึงการคิดว่าจะเอาชนะคัดค้านกันทางการเมืองด้วยการยุบพรรคการเมืองผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนของสังคมไทยแล้วว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นมีแต่แย่ลง
ค่ะก็คงต้องจับตาดูทั้งสองเรื่องนะคะทั้งเรื่องของการยุบพรรคแล้วก็เรื่องของการอภิปรายทั่วไปซึ่งในส่วนของทางด้านสภานั้นจะต้องมีการประชุมร่วมกันสามฝ่ายค่ะวิปฝ่ายค้านวิปรัฐบาลแล้วก็ทางด้านของตัวแทนจากทางรัฐบาลเพื่อที่จะกำหนดวันค่ะก็น่าจะเป็นหลังจากที่มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะไม่เกินช่วงของต้นเดือนเมษายนอย่างแน่นอนค่ะ